สวัสดีครับผมครูไก่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกท่า twist แบบนี้ การกระโดดท่า twist นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งท่าที่เล่นไม่ยาก แต่ก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะครับผมผมว่าอยู่ระหว่างกลางนะครับ ขอแค่เพียงเราบิดลำตัวได้นะครับผมหรือบิดสะโพกได้ แค่นี้คุณก็ทำ twist ได้แล้วนะครับผมเรามาเริ่มฝึก step ที่หนึ่งกันเลยนะครับผม step ที่หนึ่งก็คือ วางเชือกไว้ก่อนนะครับผมวางเชือกไว้ก่อนเลยเราฝึกตัวเปล่าก่อน เพราะว่าท่านี้นะครับผมก็เป็นเหมือน basic เลยนะครับผมกระโดดแบบ single under นะครับก็คือเท้าคู่นะครับแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีการบิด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 อ่าเป็นการบิดช่วงสะโพกนะครับผมดังนั้น ให้ทุกคนนะครับยืน หน้าตรงแบบผมนะครับผมแล้วก็ จินตนาการว่าเราถือเชือกอยู่นะครับ แล้วเราก็จ้ำขึ้นหนึ่งทีแล้วบิดปลายเท้าไปประมาณสักห้าสิบองศานะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครได้เก้าสิบก็ได้นะครับผมโดยที่หน้าเรายังตรงอยู่นะครับผมเสร็จแล้วเราก็บิดกลับมา ให้อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็บิดไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบนี้ เห็นไหมแขนจะอยู่ในลักษณะเดิม แล้วก็บิดกลับนะครับผม step แรกนะครับผมให้ค่อยๆไปทางขวากลับมาจุดเดิม และไปทางซ้ายกลับมาจุดเดิมทำแบบนี้ก่อนนะครับผมแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับหาจุด mark จุด mark อะไรก็ได้นะครับผมอาจจะเป็น รอยต่อของ กระเบื้องนะครับผมอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับสีสเปรย์ที่เรามาพ่นไว้เนาะดังนั้นพอเรามีจุด mark แล้ว เราก็ พยายามโฟกัสให้อยู่ในจุดเดิมนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ ผมจะอยู่ตรงลูกศรนะครับผมแล้วผมก็จะเริ่มกระโดดนะครับผมก็คือบิด กลับ บิด กลับ บิด กลับ บิด กลับอ่าลำตัวช่วงบนเนี่ยพยายามโฟกัสให้มันไปอยู่ด้านหน้าเลยนะครับ เราจะบิดแค่ช่วงสะโพกอย่างเดียวแบบนี้ นะจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ตลอดนะครับ ดังนั้น พอเราฝึกแบบนี้ได้จนชินแล้วนะครับ เราอาจจะเพิ่มความไวนะครับผมแต่ความไวในที่นี้คือ step ที่สองเนี่ยก็คือเราจะไม่พักตรงกลางนะครับ เมื่อกี้นี้เราจะกระโดดไปอย่างนี้ แล้วก็กลับมาตรงกลางใช่ไหมคราวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับผมเรากระโดด basic ไปก่อน แล้วเราก็เคลื่อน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 อ่าบิดจากทางด้านขวามาทางด้านซ้ายโดยที่ไม่พักตรงกลางนะครับผมทำตัวเปล่าให้ชินนะครับผม step ที่สองเนี่ยฝึกแบบไม่พักตรงกลาง ก็คือทำตัวเปล่าให้ชินเลยนะครับ คราวนี้มาถึง step สุดท้ายนะครับผมก็คือ step ที่สาม step ที่สามเนี่ยเรามาเข้ากับรอบเชือกเลยนะครับผมแนะนำให้กระโดดแบบ basic ก่อนนะครับ เราอาจจะตั้ง basic ไว้ที่ ห้า ครั้งหรือ สิบ ครั้งก็ได้แล้วเราค่อยเริ่ม twist สักหนึ่งหรือ สอง ครั้งนะครับผมแนะนำให้เป็นเลขคู่นะครับผมก็จะเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็กลับมา basic หรือจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกลับมา basic อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะกระโดด basic ห้า ครั้ง และผมจะ twist เนี่ยสี่นะครับผมสี่ครั้งก็คือไปขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วกลับมา basic นะครับ อ่ะตามนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ เบ อ่ะแล้วเราก็เริ่มนับต่อนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า basic อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็ลองฝึกให้ชินนะครับผมฝึกแบบนี้ให้ชินก่อน พอฝึกชินแล้วใช่ไหมครับ เราก็เริ่มเพิ่มจำนวนในการ twist นะครับผมเมื่อกี้ผม twist แค่สี่เราอาจจะเพิ่มไปเป็นหกหรือแปดหรือสิบก็ได้นะครับผมถ้าเรารู้สึกว่ามันเริ่มง่ายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะครับผมจะ twist แบบต่อเนื่องเลยนะครับผมคือแบบนี้ เริ่ม basic ให้ชินก่อน ให้รู้สึกว่าเราจับจังหวะเท้าได้แล้ว พอเราได้แล้วเราก็เริ่ม twist ได้เลยครับปึ๊บ เห็นไหมลำตัวผมจะอยู่ตรงนะเราบิดแค่ปลายเท้า และให้กลับมาอยู่จุด mark เดิม ถ้าเราเริ่มเป๋ เราก็กลับมากระโดด basic โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมมีแค่สาม step เท่านั้นนะครับในการฝึกท่า twist นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าใครเพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะครับผมหรือชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปหลังจากนี้สำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย